เราว่างไว้เราก็กะว่ากระต่ายว่างๆเขียนให้หน่อยเฮ้ยกระต่ายยังไม่ได้เขียนให้ไงแล้วคนอื่นเราเขียนเราจำมุกทุกคนได้หมด แต่กระต่ายเราไม่ได้ท่องไว้
ผมบอกคุณแล้วคุณลูกหมูอาทิตย์นี้เราอาจจะจะได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้อยู่แต่มีไอ้ตัวเนี้ยเข้ามาอยู่จริงๆเห็นไหม
เออ
ที่ขวัญ
ผมว่าแล้วมีเข้าว่าง
อืม
แล้วเราจะได้เล่นไหน
เอามาตลกมากเลยก็ฟังเข้าไปอยู่ในดงดงเสือ
ได้อยู่ทีมที่แคบ
มีนักกี้มีไอ้เคน มีพี่เก่ง
เฮ้ยรองเท้าพี่ไม่ได้ใส่มาใช่หรอ
อืม
ใช่
เก่งเนาะ
ไปเคน
เนาะ
เจ็บบะ เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
ไอ้นี่อยากให้เรื่องอุ่นเลยอะ
หน้าผากโหนก
อะไร
คิดถึงเหรอ
น้อย
เออ
คิดถึงทำไม
มองแล้วครับคงคงดู
ไม่ใช่ของเธอซะหน่อย
ไปยุ่งกับมัน
ดี
ตรงไหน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 ลอง
เป็น
ไม่เถิดนา
เขียนก็ฝ่ายเลยนะ
ทำไมอะ
สนุก
เทปะ
แล้วถ้าให้ดูอะ
ให้ดูว่าให้ดูก็ดูแต่คือก็เหมือนเดิมอ่ะ
เอว
ทำไมเกลียดเราบอกออกมาดิ
หน้าผาก
ไม่
ทำไม จะบอกไม่บอก
บวกลบหารคูณคุณคงรู้
อ๋อ
บอก
ดี
ไปทอม
ไม่บอก บอกทำไม
ว่าต่อ
รักน้องจริงอะ
อืมเกลียดทำไม
อย่าทิ้งน้องนะ
เกลียดทำไม
เชฟ
เกลียดทำไมเคนพูดไม่พูด
น่ารักไหมสิ เชฟ
เกลียดทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เออ
เกลียดทำไมบอกก่อน
โอ๊ย
เซ็กซี่
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
หน้าสูงหน้าสีหน้าดูหน้าดีชีโก
หน้ามือ
สรุปว่ายังไง
เชฟบะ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 
เกลียดหรือไม่เกลียด เกลียดหรือไม่เกลียด
เอางาน
ตะครอ
ไม่ตอบ
เกลียดหรือไม่เกลียด
โอ้ย
เกลียดหรือไม่เกลียด
เออเกลียดก็เกลียด
ขอเพียงงานเดียว
เกลียดเกลียด
อ๋อ
เท่านั้นแหละ
ห้ามเกลียด
ไม่รู้แหละ
เกลียด เกลียดหรือไม่เกลียด
อ๋ออ๋ออ๋อไม่เกลียด
เกลียดหรือไม่เกลียด นี่
ผมไม่พูดในใจ รับรอง
เออ
เอาเร็วนะเว้ย
ทำไม
ต้องวาดเสร็จก่อนกิจกรรม
ทำอะไรวะ
ต้องออกมาโชว์รอย
ทำอะไร เรากินข้าวหรือเปล่า?